L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore. Love is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Two in love can make it. Take my heart, but please don't break it. Love was made for me and you. Hey, hey, hey. Hey, ba-da-dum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 . Da-da-da-dum. Tweet down, tweet down, tweet down. Love is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Two in love can make it. Take my heart, but please don't break it. Love was made for me and you. Love was made for me and
อาจารย์จะให้เราส่วนร่วมไหม
you.
เราต้องถามอาจารย์ก่อน เราอาจจะไม่มีคอนเทนต์อะไรแต่เราเป็นส่วนเสริม เราเป็น plug-in
เราจะมาพูดถึงรูปแบบใหม่ของการสื่อสาร ซึ่งจะทำให้การเขาเรียกว่าเรื่องของหัตถกรรมไทย หรือจะเป็นศิลปะต่างๆเนี่ยสามารถที่จะไปไกลสู่ระดับสากลได้ ซึ่งในวันนี้เพื่อทำให้สิ่งนี้เนี่ยมีความเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราจะมีบุคคล3บุคคลค่ะ ที่จะมาร่วมพูดคุยมีความรู้ในเรื่องของทางด้าน เรียกว่าเป็นแนะนำแอปพลิเคชันของศักดิ์สิทธิ์ AR แล้วก็จะมีเรื่องของการให้ความรู้ในการนำผลิตภัณฑ์เนี่ยมาต่อยอดบนโซเชียลเน็ตเวิร์กรวมไปจนถึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางสู่นั ออกแบบงานหัตถกรรมไทย รวมถึงขอเสียงปรบมือให้กับพี่หลามแบไต๋ไฮเทคค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และอีกหนึ่งท่านนะคะขอเสียงปรบมือให้กับท่านดร.ฐิติพรนะคะชาญวังสะอาจารย์ประจำสาขาวิชาการออกแบบอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ครับผม
เรียนเชิญทั้งสามท่านเลยค่ะ
เดี๋ยวขอไมโครโฟนให้ อาจารย์พีทนะฮะ ครับผมนะฮะส่วนผม
อันนี้ พี่อะไรคะ
พี่หลามครับ <laughs> นะฮะน้องๆหลายคนที่นี่อาจจะเรียนศิลปากรอาจจะไม่ค่อยได้ดูรายการไอทีอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าผมนะฮะโดยเฉพาะน้องๆฝั่งนี้บอกเรียนทางคณะอะไรนะฮะ โบราณคดีนะฮะเรื่องที่พี่ทำอยู่กับเรื่องที่น้องทำอยู่เนี่ยมันช่างตรงข้ามกันเหลือเกินนะครับ <laughs> ที่น้องๆได้รู้จัก ทั้งหน่วยงานสสปนะฮะแล้วก็ตัวแอปพลิเคชันนะฮะแล้วก็ตัวผลงานต่างๆที่องค์การของเราได้ทำขึ้นมานะครับอันดับแรกผมอยากให้พี่ก่อน introduction ให้น้องๆเข้าใจก่อนว่าสสปคือหน่วยงานอะไรเริ่มต้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ทำกิจกรรมอะไรมาบ้าง
ชื่อของสสปเนี่ยอาจจะยาวนิดนึงนะคะแต่ว่าเราเรียกสั้นๆว่าสสป
ค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศเป็นองค์การมหาชนนะคะองค์การมหาชนคืออะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
บางท่านน้องๆบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจก็คือจริงๆแล้วหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเรามีหลายแบบทั้งราชการแล้วก็รัฐวิสาหกิจทีนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อ10 ปีที่แล้วก็กำเนิดองค์กรของรัฐอีกประเภทหนึ่งเกิดขึ้นมาระหว่างกลางระหว่าง
ค่ะ ค่ะ
ข้าราชการกับรัฐวิสาหกิจเกิดขึ้นเป็นองค์การมหาชน
อืม ค่ะ
ซึ่งมีงบประมาณมาจากรัฐบาล
ค่ะ
แต่ดำเนินงานแบบรัฐวิสาหกิจ
อืม
โดยที่เป็นองค์การมหาชนที่อยู่ติดกับศูนย์ศิลปาชีพบางไทรคือเราสร้างขึ้นมาเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ
ค่ะ อ๋อ
support งานศิลปาชีพส่วนหนึ่ง
ครับ
นะคะก็เลยพื้นที่เราก็เลยไปอยู่ตรงนั้น
อยู่ใกล้ๆกันอืม
อยู่ติดกันใช่แต่ว่าเราไม่ได้ทำงานภายใต้ของมูลนิธิ
ใช่ฮะ ครับผมฮะ
ค่ะ เราจริงๆกำกับดูแลโดยรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์
อืมอ๋อเหรอฮะ
ใช่
ดูแลโดยกระทรวงพาณิชย์นะฮะทีนี้ส่วนใหญ่วัตถุประสงค์เป้าหมายหลักก็คือการส่งเสริมศิลปาชีพเห็นมีคำว่าระหว่างประเทศด้วยก็คือที่จะต้องการที่จะผลักดันผลงานของคนไทยให้ไปสู่สายตาคนต่างชาติ
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมฮะ
ก็คือ เป็นบทบาทเลยอันนี้เป็นบทบาทในการก่อตั้งองค์กรเลยก็คือการผลักดันให้
ครับ
สินค้าผลิตภัณฑ์หรือองค์ความรู้งานศิลปาชีพและศิลปะหัตถกรรมไทยเนี่ยแพร่หลายแล้วก็ก้าวไกลไปสู่สากล
ฮะ ครับ อืม
ที่ทำงานหัตถกรรม
ฮะ
โดยเฉพาะแล้วก็ รวมทั้งงานศิลปาชีพด้วย
อ๋อฮะคือก็คือครอบคลุมตั้งแต่งานหัตถกรรมไปจนถึงงานศิลปาชีพทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่คือ
นะฮะ
งานศิลปาชีพเนี่ยก็จะเป็นอันเข้าใจกันว่างานศิลปาชีพคืองานของสมเด็จพระนางเจ้า
ฮะ ครับผม
นะคะแล้วก็กลุ่มงานที่เหลือที่ไม่ใช่งานศิลปาชีพแต่เป็นงานหัตถกรรมเราก็เรียกเขาว่ากลุ่มศิลปะหัตถกรรมไทย
ฮะ ฮะ อ๋อฮะ
ตามพื้นบ้านตามไหนก็จะมีมากมายที่จริงๆเราเห็นกันมานานแล้วเนาะอาจารย์แต่ว่า
ฮะ
เหมือนอยู่ใกล้ตัวเราอะแต่เรามักจะลืมเขาไป
ครับ อยู่ใกล้เรามากเกินไปนะฮะ
ใช่ จริงๆเนื้องานที่เราใช้สิ่งของเช่า ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นงานหัตถกรรมซะเยอะแหละแต่เรามองข้ามเขาไป
ใช่ ค่ะ เรามองข้ามไปนะฮะเพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันมากเกินไป
ส่วนวิธีที่สองก็คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์
อืม
ศิลปะหัตถกรรมไทยทำยังไงให้
ครับ
องค์ความรู้ของครูยังอยู่แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใช้ได้จริง
อืมฮะ
ในยุคปัจจุบันจากเดิมที่เราเคยเห็นเครื่องทองลงหิน
ครับ
งานลงรักปิดทองลายรดน้ำอยู่ตามตู้ตามโบสถ์ตามอะไรอย่างนี้ทำยังไงให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจ
ฮะ อืม
รับทราบข้อมูลเหล่านั้นแล้วก็ช่วยกันพัฒนางานให้ยังอยู่
ครับ โอ้
ก็จะมีกลุ่มนักออกแบบเข้ามาช่วยนะคะ
เพราะว่าสมัยนี้บางคนเห็นงานเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า วิธีการทำขั้นตอนมันยุ่งยากแค่ไหน
ใช่
แล้วก็ต้องใช้ความพิถีพิถันแค่ไหนกว่าจะออกมาแบบนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ให้ไปสู่เชิงพาณิชย์
อืม
สอดคล้องกันในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของพัฒนาผลิตภัณฑ์และไปถึงไหนอ่ะทำของมาแล้วไม่มีที่ขายก็จบนะ
ครับ ใช่
ก็ต้องพา
ส่วนใหญ่ศิลปิน artist นะฮะ
ไป ใช่
ผลิตประดิษฐ์ประดอย
ไม่มีที่ปล่อยของก็จบ
ตอนทำนี้ตั้งใจมากนั่งทำอยู่ในบ้านเนี่ยโอ้โหตั้งใจกันสุดๆพอทำเสร็จปุ๊บเอาไปขายที่ไหนดีล่ะ
ไม่มีที่ไปออก
นะฮะชาวต่างชาติซื้อแล้วเอาออกไป
เน้นซื้อออกไป เอาไปฝากมิตรฝากเพื่อนพี่น้องเอาออก
ฮะฮะ
แล้วก็อีกร้านหนึ่งอยู่กลางใจเมืองอยู่ที่อมรินทร์พลาซ่าที่แยกราชประสงค์
โอ้อยู่ตรงนี้เลยนะฮะครับผมฮะ
ใช่ก็จะตอบโจทย์ตลาดกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มกัน
แสดงว่าจับกลุ่มนักท่องเที่ยวโดยตรง
ใช่นอกจากนี้เราก็มีการนอกจากร้านค้าเรามีการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าต่างๆทั้งในต่างประเทศแล้วก็การจัดงานแสดงสินค้าที่เราเป็นคนรวบรวมจัดขึ้นมาเองก็มีค่ะ
นะฮะ ครับ อืม ครับอืม
ก็จะเชิญร้านค้าสมาชิกเองกลุ่มสถาบันการศึกษากลุ่มหน่วยงานพันธมิตร
ฮะ ครับ
มาร่วมกัน
เออ
อย่างงาน IICF เนี่ย
ฮะฮะ
International Innovative Craft Fair เราจัดเป็นประจำทุกปีที่ไบเทค
ครับผม
เป็นงาน International ซึ่งจะเป็นรวบรวมทั้งหมดเลยที่เป็น Innovative Craft ก็คืองานนวัตศิลป์
อืมฮะ
ไทยเนี่ยค่ะก็รวมไปจัดที่นั่นปีละหนึ่งครั้งช่วงเดือนมีนาคมจัดใหญ่
ครับ อืม อ๋อมีนาคมจัดผ่านไปแล้วคือที่ผ่านมาตลอด10
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยของสสปศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศเนี่ยสิ่งที่มีก็คือเว็บไซต์นะฮะสร้างเว็บไซต์มาไซต์ในอดีตเนี่ยมันมีข้อดีอย่างนึงนะคือคนอยู่ที่ไหนในโลกนี้ก็สามารถมาดูข้อมูลของเราได้ใช่ไหมผ่านอินเทอร์เน็ต
CP เนี่ยค่ะชื่อย่อ
ครับ
ชื่อย่อภาษาอังกฤษของหน่วยงานนะคะ The Support Art and Craft International Center of Thailand
ครับ ครับผม อ๋อนี่ไงอยู่พอโหลดแอปขึ้นมาจะเห็นคำเต็มนะฮะ
ใช่ ชื่อยาวมากเลยก็เลยมีตัวย่อเหมือนที่เราย่อศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศว่าสสก
อ๋อ
เราก็ย่อเนี่ยค่ะ The Support Art and Craft International of Thailand Center of Thailand เนี่ยว่าศักดิ์สิทธิ์
ครับผม SACICT ซึ่งคำย่อเหล่านี้มาประกอบกันแล้วมันอ่านเป็นเสียงภาษาไทยได้ว่าศักดิ์สิทธิ์โอ้โห
CICT เป็นพ้องเสียงเป็นคำพ้องเสียงค่ะว่าศักดิ์สิทธิ์
เป็นไงฮะฟังดูดีไหมฮะฟังดูดีเหมือนเป็นสิริมงคลอย่างหนึ่งพอโหลดใส่เครื่องเราปุ๊บเครื่องเราเนี่ยจะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทันทีนะฮะเราโหลดแอปขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าแอปมีอะไรกันบ้างนี่นะฮะ
มีแอปศักดิ์สิทธิ์ คือจริงๆเนื้อหาโดยหลักเนี่ยคือตัว
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ Living Thai คือตัว magazine เองนั่นแหละ
ฮะ
ครั้งแรกเลยที่คิด
ครับน้อย
พิมพ์ได้น้อยแค่ 4,000 เล่ม
2 เดือนครั้ง
ใช่ทำยังไงให้คนอ่านได้ไม่หยุด
ฮะ โอ
ขยายออกไปเรื่อยๆหยิบเล่มไหนก็อ่านได้
้ ฮะ ให้ตัวหนังสือมันไปไกลยิ่งขึ้น
ไปไกลเราก็เลยนำแอปพลิเคชันเข้ามา
ทำเป็นแอปเลย
ปุ๊บค่ะทำเป็นแอปขึ้นมาแล้วก็เลือกตัว
ฮะ ฮะ
Augmented Reality
นี่ใส่เทคโนโลยีเข้ามาด้วย
เทคโนโลยีเข้าไปเพราะว่าต้องการให้เพราะ
ฮะ
AR เนาะสมัยนี้ตอนนี้ก็
ครับ
AR ก็มาแรง
ใช่กำลังฮิตกำลังนิยมกัน
ส่องโลโก้ที่ไหนก็รับข้อมูลของสสกได้หมดใช้โลโก้เป็นตัว marker base โดยที่มี
ฮะ
base หลักๆเลยคือตัวศักดิ์สิทธิ์ Living Thai Magazine
ครับผม
ค่ะแล้วก็คือคนที่ไม่เคยอ่านหนังสือหรือคนที่ไม่มีหนังสือ
ครับ
ก็จะสามารถอ่านหนังสือที่ไหนก็ได้ที่มีโลโก้สสกยิงเข้าไปอ่านได้เลย
ก็ ใช่ ก็จะเข้าถึงหนังสือได้โดยง่าย
ใช่เข้าถึงหนังสือได้โดยง่ายและคนที่มีหนังสืออยู่แล้วก็จะเป็นการอ่านที่เพิ่มอรรถรส
ฮะ ครับ
มากขึ้นเพราะว่าเราจะมีไฟล์ที่เป็นวิดีโอเป็นคลิปวิดีโออยู่ในเล่มด้วย
คลิปวิดีโอด้วยโอ้นะฮะ
นะคะก็เปิดอ่านคู่กับสมาร์ทโฟนซึ่งมั่นใจว่ามีกันเกือบทุกคน
ใช่นะฮะเราเขียนมันเต็ม นะฮะ เดี๋ยวเราแจกเลยครับใครตอบได้ครับว่า AR ย่อมาจากอะไรครับ มันจะอ่านนะฮะมันจะอ่านข้อมูลนะครับผมถือไม่นิ่งหรือเปล่าครับ ผมถือไม่นิ่งหรือเปล่า อะไรที่ตอนซ้อมเนี่ยมันจะได้ดีนะครับมันก็จะมีอะไรวิ่งวิ่งมีเป็นมัลติมีเดียวิ่งชิงวิ่งมีกราฟิกวิ่งขึ้นมาอย่างนี้แหละครับเขาเรียกว่า augmented reality คือเราเอากล้องส่องไปแล้วมีกราฟิกขึ้นบอกข้อมูลของสิ่งนั้นหรือพาเราไปที่หนึ่งนะฮะ
รูปแบบใหม่บนสมาร์ทโฟนของคุณ
ครับผม นี่แหละครับเขาเรียกว่า augmented reality ซึ่งเราสามารถฝังลงไปตรงนี้ในการ์ดใบนี้แล้วก็ในตัวหนังสือ Magazine Living Thai นะฮะส่องไปที่โลโก้ของตัวหนังสือก็จะขึ้นเป็น pop up แบบนี้นะฮะ
แล้วก็ออกแบบชิ้นงานขึ้นมานะคะก็ปีนี้ก็ได้รางวัลที่1เป็นเซรามิกจากปัตตานี
โอ้โหเป็นงานเซรามิกนะฮะ
สวยทุกปีสวยทุกปีอย่างปีที่แล้วก็จะเป็นงานไม้ไผ่อะไรเงี้ย
โอ้โห
สวยมาก ตัวนี้เป็นการประกวดที่อย่างที่บอกว่านอกเหนือจากเราจะได้ให้ชุมชนเนี่ยได้กรณีศึกษา
อ่า ครับ
นักออกแบบได้เรียนรู้จากการทำงานจริงแล้วเนี่ย
อ่า
เราได้ชิ้นงานที่เป็นนวัตกรรมเชิงหัตถกรรมขึ้นมาใหม่ของประเทศไทยประจำทุกปี
อ่า โอ้ อ่า ใช่แล้วก็สามารถนำเอาชิ้นงานนี้ไปทำเป็นโฟกัสที่จะสนับสนุนต่อยอดขึ้นไปได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
ต่อยอด ใช่ ทางวัฒนธรรมเราสร้างอัตลักษณ์ให้เกิดคุณค่า
ครับ อืม
ตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราปรับเปลี่ยนรูปแบบ
ครับ
มันคือมีมูลค่ามาในตัวมันเองละแต่เราจะสร้างคุณค่ายังไงล่ะก็ไอองค์ความรู้นี่แหละสำคัญ
นี่ นี่แหละครับ
จะเป็นนักโบราณคดีจะเรียนสายภาษาถ้าเราไม่มีเรื่องราวทางทุนเดิมที่เรามี
ฮะ ครับ
เราไม่สามารถจะสร้างคุณค่าเหล่านั้นได้
มันเดินหน้าไปต่อไม่ได้
ไปต่อไม่ได้
มันต้องไปตั้งต้นจากฐานรากให้มั่นคงก่อนใช่ไหมฮะพี่ก่อนฮะถูกไหมฮะ
ใช่
สิ่งที่น่าภูมิใจคือมันคือเรื่องของคนไทย
ค่ะ
อ่า
คือเรื่องของเราอ่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่รู้อ่ะเราจะให้ใครรู้อ่ะ
ใช่
ใช่เรา
ใช่
สำคัญตรงนั้น
เนาะก็คืออย่าง3องค์ประกอบหลักๆนะคะก็คือในส่วนของเรื่องของคุณค่าเดิมนะคะที่มีคงเก็บไว้รวมไปถึงเสน่ห์ที่เราจะสะท้อนออกมาเป็นในเรื่องของชีวิตปัจจุบันนะคะแล้วก็ชีวิตที่นำไปสู่อนาคตนะคะแล้วก็
ฮะ ฮะ อืม อืมครับ
การสร้างนวัตกรรม
ฮะ
วันนี้นวัตกรรมเนี่ยเป็นเรียกว่านโยบายหลักๆที่พี่ก่อนหยิบขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยมันจะต้องมีในงานหัตถกรรมนอกเหนือจากจะเป็นแอปพลิเคชันแล้วการออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ครับ ตัวผลิตภัณฑ์เองต้องมีความเป็นนวัตกรรมอยู่ในตัว
ใช่นวัตกรรมทางหัตถกรรมที่ไม่มีอุตสาหกรรมหรือเครื่องมือเครื่องจักรเข้ามาใช้เลย
ฮะ อ๋อ
นั้นออกมาเนี่ยก็จะมีทางสสปเนี่ยเข้าไป
ฮะ
รวมไปถึงวิธีการอย่างเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูอย่างงานชิ้นนี้นะคะงานวันนี้ที่เอามาโชว์ด้วย
มีให้ดูนะฮะ โอ้สีสันสวย
เรื่องที่ รายได้ต่ำ
ครับ
เขาในทุกๆปีทำได้แต่ครกอย่างเดียวนะคะไม่ว่าภาคส่วนไหนเข้าไปพัฒนา
อืม
ผลิตกี่ชิ้นก็เป็นครกกี่งานก็เป็นครก
ก็ ผลิตเป็นครกทั้งหมดเพราะเขามีความหมายจากท่านผอ.ให้เข้าไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ท่านก็เข้าไปเลยแล้วบอกมันมีคำหนึ่งที่นักออกแบบฟังแล้ว รู้สึกได้ว่านี่คือสิ่งที่ต้องทำให้ได้
มันคือ
อืม
ทำไมครก
แรงบันดาลใจใช่ไหมอาจารย์ที่เรียกมันเกิดขึ้นมาปุ๊บ
มันเป็นแรงบันดาลใจเวลาเรารักในอะไรสักอย่างแล้ว
ครับ
อาจจะต้องรักแบบจริงจัง
อืม
เหมือนเราอยากรู้ว่าผู้ชายคนนี้ แบบเป็นคนยังไงเราก็ต้องแบบรีเสิร์ชอะ
โอ
ศึกษาให้
วิเคราะห์วิจัย
้
นิดนึงใช่
จัดเต็ม ว่าเขาพี่เขาชอบเล่นกีฬาอะไร
อ่า
ชอบกินข้าวแบบไหนฟังเพลงอะไรอันนี้ก็เหมือนกันอาจารย์พีททำเส้นใยปอก็อยากรู้ว่าปอเนี่ยมีกี่สายพันธุ์ปลูกที่ไหน
อ่า ฮะ ลงไปคุกคีกับปอเลยใช่ไหมฮะ
ลงไปคุกคีกับน้องปอ
หาข้อมูล
เอา
เลยหาข้อมูล
เราต้องหาข้อมูล
เอาปอมาพันตัวเลยใช่ไหมฮะ
เอามาพันตัวแล้วก็โดดลงน้ำนะเราก็ลงพื้น
อันนั้นดัมมี่หรือเปล่า หาข้อมูล
หาข้อมูลเชิงลึกของเส้นใยว่า
ฮะ
มาเป็นมายังไงนะคะเป็นมายังไงแล้วก็
ฮะ มันมีจุดคลิกไหมฮะว่าแบบเราไปเจอคุณสมบัติบางอย่างของวัตถุดิบชิ้นนี้แล้วมันทำให้เราปิ๊งว่ามันกลายเป็นนวัตกรรมได้
ใช่ มันเหมือนเชิงวิทยาศาสตร์ว่าทำไมปอถึงกระสอบข้าวที่ทำจากปอทำไมถึงเป็นเส้นใยชนิดเดียวที่สามารถใส่ข้าวแล้วลงเรือแล้วส่งต่างประเทศได้
ฮะ
เออ
ข้าวไม่ขึ้นเชื้อรา
เออ
มันเป็นชนิดเดียว
อันนี้ก็ไม่เคยรู้เราไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
ไม่เคยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไม่ได้
เกิดมาก็เจอถุงแบบนี้เลย
ก็เจอถุงแบบนี้เลยเพราะว่าตัว
แล้วมันมี
ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่
เส้นใยตัวนี้เนี่ยมันไม่ขึ้นเชื้อราไม่มีเชื้อรา
ฮะ อ๋อเส้นใยปอนี่ไม่มีเชื้อรา
ไม่มีเชื้อรา 100%
มีแต่แบคทีเรีย
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นะ
เราปรับแนวความคิดเขาด้วย
ใช่นักออกแบบอาจจะทำไม่เป็นแต่ชาวบ้านทำเป็นทำมาช้านาน
ฮะ อืม
มีการผสมวิธีคิดร่วมกัน
อ่า
เพื่อให้ชิ้นงานเหล่านี้เกิดจากทักษะฝีมือของชุมชนจริงๆ 100%
นี่ครับ
เพื่อ ร่วมกันส่งเสริมงานไม่ใช่ของใครของคนไทย
ของประเทศเรานี่เอง
ของประเทศเราด้วยกันเองเนี่ย
ครับ
ฝากให้ช่วยกันส่งเสริมแล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์นะคะโดยเฉพาะกับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาคนรุ่นใหม่เนี่ย
อืม
คุณจะเป็นคนที่สร้างกระแสได้ดีที่สุด
อ่า
คุณจะเป็นคนที่บ่งบอกว่าหัตถกรรมไทยจะอยู่ตรงไหน
อืม
ในวันข้างหน้าจากวันนี้ที่คุณเริ่มจากมือถือของคุณนี่แหละ
ใช่ นะฮะนอกจากโหลดแอปแล้วน้องๆเรียนศิลปากรด้วยวันหนึ่งน้องอาจจะเป็นหนึ่งในคนสร้างงานที่มีผลงานมาโชว์อยู่ในแอปนี้ก็เป็นได้
ใช่ ใช่ค่ะใช่
นะฮะ
ทุกคนมีแรงบันดาลใจได้เนาะ
แรงบันดาลใจ ใช่อยากให้ขับเคลื่อนแรงบันดาลใจและสิ่งดีๆเหล่านี้ไปด้วยกัน
นะฮะครับผม อาจารย์พีฝากไหมฮะ
นะก็อย่างที่พี่ก่อนบอกว่าตอนนี้คือเราคนเดียวทำไม่ได้หน่วยงานเดียวทำก็ทำไม่ได้นะคะก็ต้องขอความร่วมมือนะคะทุกภาคส่วน
ครับ ฮะ
รวมถึงกับทุกๆคนคนรุ่นใหม่เป็นคนสำคัญของ
ฮะ
พวกเราเสมอแล้วก็ให้งานหัตถกรรมไทยไปได้ทั่วโลกแบบภาคภูมิ
ใช่ ฮะส่วนผมก็จะฝากนิดนึงฮะฝากไว้ก่อนแล้วกันนะฮะครับผม <laughs> นะฮะแค่นี้แล้วครับ
หัตถกรรมไทยไม่ใช่เรื่องของใครค่ะเรื่องของคนไทยด้วยกันเอง
นะฮะวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะฮะที่มาร่วมรับฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณทางศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศนะฮะตัวพี่ก่อนแล้วก็อาจารย์พีคด้วยนะครับที่ ได้มาแนะนำแอปดีๆแบบนี้ในอนาคตตัวนี้เนี่ยแอปตัวนี้จะเป็นพื้นฐานที่จะพัฒนาตัวมันเองนะฮะให้มีความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะมีองค์ความรู้ใหม่ๆของหัตถกรรมไทยนวัตกรรมไทยๆแบบศิลปะไทยๆเนี่ยใส่เข้ามาในนี้มากขึ้นเรื่อยๆครับ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ ขอบคุณมหาวิทยาลัยศิลปากรอย่างสูงนะโอ้โหที่แบบว่าให้การต้อนรับแล้วเดี๋ยวจะมีการโหลดแอปอย่างกระหน่ำ
ที่นี้แห่งด้วยนะฮะ
ค่ะ
เป็นมหาลัยต้นแบบที่จะ
โอ้โห
ที่แรกเลย
ที่แรกที่จะแบบปลุกกระแส
ที่นี่ที่แรกเลยค่ะ
การใช้แอปทางหัตถกรรมรูปแบบใหม่องค์ความรู้รูปแบบใหม่นะคะ
นี่ อาจารย์มือสั่นเลย
ต้องที่ มหาวิทยาลัยศิลปากรที่แรกเลยค่ะ
ที่แรกนะคะ
เยี่ยมเลยนะครับงั้นวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นโล่มอบให้กับตัวแทนมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะที่ให้เกียรติกับทางด้านของสสปนะคะมาร่วมจัดงานดีๆแบบนี้กับศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนค่ะและแน่นอนนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณอีกหนึ่งครั้งค่ะคุณพันธิสาเสวตเสรณีผู้จัดการฝ่ายสื่อสารและประชาสัมพันธ์ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศขอบพระคุณนะคะทางด้านของท่านดร.ธิติพรชาญวังศักดิ์อาจารย์ประจำสาขาวิชาการออกแบบอุตสาหกรรมนะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะขอบพระคุณนะคะทั่วไป นะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับน้องๆนักศึกษาทุกท่านนะคะที่เรียกว่าให้เกียรติในส่วนของการพูดคุยเมื่อสักครู่นี้เชื่อเลยหลายๆคนคงรู้สึกว่าอยากจะเห็นตัวอย่างผลงานของจริงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของนิทรรศการตัวอย่างการพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะเป็นศิลปะหัตถกรรมไทยไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของไทยนวศิลป์หรือว่าจะเป็นกรีนคราฟต์ค่ะอยู่ทางด้านหลังตรงนี้แล้วน้องๆคนไหนสนใจลองมาชมกันได้แล้วก็ระหว่างเดินชมเนี่ยเราจะมีดนตรีเพราะๆค่ะกับทางด้านของการแสดงนะคะที่วันนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับศิลปินจาก The 38 Years Old ค่ะ